เปิดไฟห้องนอนสีเขียว
ได้เลยกำลังเปลี่ยนไฟห้องนอนเป็นสีเขียว
เปิดไฟห้องนั่งเล่นสีแดง
โอเคกำลังเปลี่ยนไฟห้องนั่งเล่นเป็นสีแดง
ปิดไฟ
โอเคกำลังปิดไฟสองดวง
สวัสดีครับที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นหลอด smart bulb ของ HITEK นะครับ สั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน iHITEK ก็ได้นะครับ สั่งงานผ่าน Google Assistant ก็ได้นะครับ สั่งงานผ่าน Google Home ก็ได้นะครับ ที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้ก็คือแอปของ iHITEK นะครับ ซึ่งหลอดไฟเนี่ยเป็นหลอด อาร์ จี บี นะครับ บวกกับแสงขาวนะครับ มีโหมดของแสงขาวอย่างนี้นะครับ ปรับความสว่างได้นะครับ ปรับเป็นโหมด อาร์ จี บี เป็นสีก็ได้นะครับ ปรับเป็นโหมดที่เขา preset มาให้แล้วก็ได้นะครับ ตั้งเวลาให้เปิดปิดแต่ละวันได้ด้วยนะครับ วันหนึ่งจะให้เปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับ ตั้งเหมือนนาฬิกาปลุกครับง่ายๆเลยนะครับ อันนี้คือหน้าจอของแอปพลิเคชัน iHITEK ต่อไปให้ดูในหน้าจอของแอปพลิเคชัน Home นะครับ ซึ่งสามารถลิงก์และสั่งปิดเปิดไฟได้ด้วยตรงนี้นะครับ นี่ สั่งปิดไฟเปิดไฟได้เลย เห็นไหมครับ และที่เมื่อกี้เห็นคำสั่งเสียงก็ Google Assistant นะครับ ใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ลองไปโหลดกันดูนะครับ ดูนี่นะครับ เปิดไฟสีขาว
โอเคกำลังเปลี่ยนไฟสองดวงเป็นสีขาว
เปิดไฟสีแดง
โอเคกำลังเปลี่ยนไฟสองดวงเป็นสีแดง
นี่ครับ สะดวกมากๆเลยนะครับ ใช้งานสั่งงานได้จากทุกที่ทั่วโลกเลยนะครับ ขอให้หลอดไฟสองดวงเนี่ยต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะครับ ต่อกับเราเตอร์ Wi-Fi ที่บ้านไว้ แล้วก็โทรศัพท์มือถือเรานะครับ มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถสั่งงานได้อย่างนี้เลยนะครับ ปิดไฟ
ถ้าจะปิดฉันให้แตะปุ่มย้อนกลับหรือปุ่มหน้าแรก แต่ถ้า
ปิดไฟ
โอเคกำลังปิดไฟสองดวง
นี่ครับ หาซื้อกันมาใช้นะครับ HITEK ครับ สวัสดีครับ